สวัสดีจ้ามาเจอกับอาต้อยกุมภา ชาแนล สิบสี่อีกแล้วนะจ้าวันนี้ วันนี้อาต้อยจะมาพาทำอะไรมาแปลกจะแหวกแนววันนี้ อันนี้คือ ที่นอนนี่คือความ สกปรกของเขาเรามาดูว่าอาต้อยจะปราบคราบสกปรกพวกเนี้ย หลายคนอาจจะมีปัญหา เวลา เอาไปซักหรือเพื่อทำความสะอาดมันไม่ออก แล้วข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งถ้าที่นอนแบบนี้ เขามีซิปจ้ะ เนี่ยจ้ะ เราจะสามารถเนี่ยได้ยินเสียงอารูดปากอาก็ไป เห็นใกล้ๆไม่ได้เดี๋ยวอาให้ดูเนาะเดี๋ยวถอดให้ดูถ้ามีซิปลักษณะนี้เราสามารถ ถอดออกมาซักได้เดี๋ยวอาต้อยจะถอดออกมาให้ดูว่า ถอดแบบไหน แล้วอาต้อยวิธีการซักทำแบบไหนที่มันจะขาวโบ๊ะแล้วคราบสกปรกหลายคนที่มีปัญหาแม้แต่หมอนที่เราหนุนอาต้อยมีวิธีมีเคล็ดลับมาบอกเดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้ะแล้วล่ะมาจะออกแล้ว นี่จ้ะเราก็จะแยกส่วนนี้ ออกไป เพราะสังเกตที่นอนที่เราใช้เนี่ยมันเป็นฟองน้ำคือไม่มีสกปรกแล้วเดี๋ยวดม ไม่มีกลิ่นเหม็นอับ อันนี้ใช้มา ยี่สิบกว่าปียี่สิบสามปีจ้ะนี่จ้ะในปอกก็จะมี ข้างในใช้ดูอีกจ้ะ อย่างนี้อีกทีหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น ลูกเราฉี่ใส่หรืออะไรเนี่ย มันจะไม่ซึมลงที่นอนแต่ ปัญหาคือ สกปรกมากตรงเนี้ยเหงื่อเหงื่อเขาออกและวิธีการซักคือเราจะแบ่ง อันเนี้ยเฉพาะเครื่องเดียวจ้ะ รีดแผ่นหนึ่ง เดี๋ยวต่อยไว้กันเนาะ ต้องยกขึ้นตั้งเดี๋ยวต้องยกขึ้นตั้ง นี่จ้ะ เอาต่อยขออนุญาต มันจะเป็นสองแผ่นเลยจ้ะเราแยกออกได้แล้วอันนี้คือ ความสะอาดเขายังคงที่ วิธีการปราบเอ ความสกปรกของตัวเนี้ยเอาต้อยมี ไหนวะ ว่าขอโทษเอาต้อยไหนวะนี่จ้ะ เอาต้อยจะใช้ ผงฟูจ้ะเอาต้อยจะใช้ทั้งหมด สี่ซองเครื่องละสองซองจ้ะต่ออันนี้ หนึ่งแผ่นหนึ่งผืนหนึ่งแผ่นเนาะเดี๋ยวต้อยพูดไทยเพราะต้อยอยากให้ต่างชาติดูด้วยเนาะ อันนี้สอง แล้วคือเครื่องละสองอันจ้ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการซักของอาต้อยกันเลยจ้ะว่าอาต้อยจะซักแบบไหนประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวตามไปดูกันเนาะ มาจ้ะเรามาจะเอาเข้าเครื่องกันเลยจ้ะ เอาแค่ครึ่งเดียวเอาส่วนเดียวก่อนจ้ะเพราะว่ามันเยอะถ้าใส่หมดไม่ได้เนาะ เพราะซักผ้าพวกนี้เราอย่าอย่าใส่ผ้าจนแน่นจ้ะเนี่ย ขนาดนี้ก็แน่นพอดีแล้ว นี่อาต้อยก็จะใช้ ผงฟูนี่เลยจ้ะ เดี๋ยวต้อยเห็นให้เห็นชัดๆเนาะ ก็เขียนว่าปักบูเฟอร์ ถ้าใครที่ใช้แบบเป็นแฟบเป็นผงนะสามารถใส่ไปในนี้ได้ใส่ไปในที่เราซักนี่ได้เลยจ้ะแต่ของอาต้อยอาต้อยใช้แบบเป็นเยลจ้ะ อาต้อยก็จะเทใส่ไปในนี้เลยจ้ะในเครื่อง จ้ะ ใส่ไปหมดเลยจ้ะสองซอง ไม่หมดยังไม่หมดยังเหลือ เสียดาย โอ๊ะแม่ อันนี้หมดแล้วจ้ะ หมดเกลี้ยง เราก็จะมาซักผ้าตามปกติของเราเราเลยเนาะอันนี้อาต้อยก็จะใช้ เป็นน้ำยา ซักผ้าแบบเจลธรรมดาจ้ะ อาต้อยจะใส่ไปสองช่อง อาต้อย ไม่ต้องตวงจ้ะกะใช้กะเอา เอาแต่ความชอบเนาะอันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มอาต้อยชอบใช้สีนี้ อาต้อยก็ใส่ไปตรงกลางน้ำยาปรับผ้านุ่มเราใส่ได้ เอาที่เราชอบเลยจ้ะอันนี้อาต้อยก็กะฝาหนึ่งเนาะ แล้วเสร็จแล้ว ปิดจ้ะ แล้วเราก็ปิด เครื่อง อาต้อยจะหมุนมาตรง นี่จ้ะ ที่เขาอะไร ซักก่อนที่จะซักจ้ะคือเหมือนวอร์มผ้าสี่สิบก๊าซแล้วก็หมดความเร็วก็แปดร้อยจ้ะอาต้อยจะไม่ซักร้อนเยอะแต่ถ้าผ้าสกปรกมากกว่านี้เราอาจจะใช้ประมาณหกสิบห้า ถึงเก้าสิบก็ได้มาแล้วแต่ว่าเราความร้อนมันจะทนความร้อนได้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเรานี่จ้ะเราต้อยก็แป๊บเลยจ้ะ เดี๋ยวซักทิ้งไว้ก็ประมาณเบ็ดเสร็จแล้วเอาต้อยว่าสองชั่วโมง แค่นี้จากเครื่องเดินแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่อาต้อยตากเสร็จแล้วแห้งแล้วจะมาดูว่ามันจะขาวขนาดไหนคราบสกปรกมันจะออกหรือเปล่า มาถ้าเราก็ซักเสร็จไปเครื่องนึงแล้วจ้ะ อันนี้อาต้อยเอาผ้าอื่นรวมไปด้วยมาดูจ้ะ เดี๋ยวต้อยขอสะบัดแป๊บหนึ่งจ้ะ คราบสกปรกเขา เดี๋ยวเราไปตากกันจ้ะ มาจ้าต้อยมาใส่ โอ้ยเหนื่อย รูดซิปอ่ะใส่ซิปแล้ว หลังจากที่อาต้อยตากวันนี้แดดดีจ้ะ พอซักเสร็จก็ตากไว้ประมาณไม่ถึงสามชั่วโมง แห้งแล้ว ทั้งแดดทั้งลมวันนี้เนี่ยเอามาใส่ปอกคืนจะเห็นไหม คราบสกปรกฝังแน่นออกหมดเลยจ้ะ มันจะยากกับตอนใส่ปลอกนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวนะต้อยจะยก โอ้ยเหนื่อย มันหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ไม่ได้อ่ะ มามา เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ นั่งแยงๆเอา เหนื่อย แต่ก็ต้องทำเนาะ วันนี้แดดดีมากเลยต้อยถึงได้ถือโอกาส จัดไปเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะซักอีกอันหนึ่งจ้ะ นี่จ้าใส่ปลอกเสร็จแล้ว ภูมิใจนำเสนอ เป็นไงจ้าสะอาดไหมเดี๋ยวต้อยจะยกตรงนี้ให้ดูเนาะ คราบสกปรกฝังแน่น ไม่เหลือเลยจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวต้อยให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งเนาะ ไม่จะเอาต้อยให้ดูใกล้ๆเลยหลังจากที่ เราไปซักไปตากแดด จนแห้งแล้วเอาต้อยก็มาใส่ปลอกให้เมื่อกี้ก็เห็นแล้วเนาะวิธีการใส่ปลอกเอที่นอนของอาต้อยเนาะ <laughs> ปลอกที่นอนจะเน้นนี่จ้ะคราบฝังในไม่มีแม้แต่หมอน หมอนนี่ก็ซักได้จ้ะหมอนหนุนเรานี่จ้ะใช้วิธีเดียวกัน ก็กว่าจะเสร็จเนาะกว่าจะแห้งเอาต้อยก็โอ้โหกินเวลาไปซักก็สองชั่วโมงไปแล้วอะจ้ะเครื่องนึงเนาะ แล้วก็เอาต้อยมาตากแดดไว้สามชั่วโมงก็แห้งแล้วนี่จ้ะคราบฝังในไม่มีจริงๆจ้ะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสิ่งที่ดีๆต่อให้เพื่อนๆเนาะคลิปนี้อาต้อยคงลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะเนาะรักในสิ่งที่เราทำทำในสิ่งที่เรารัก เราจะมีความสุขทุกครั้งที่เราได้ทำจ้ะนี่จ้ะอาต้อยให้เห็นแบบ ไม่ได้โกหกกันเลยจ้ะ คลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนเนาะหวัดดีจ้า